สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาตุล คำทำนาย ประจำ วันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ดาวภาพรวมดาวภาพรวมในพื้นดวงในพื้นดวงดวงจร ครึ่งเดือนหลังนี้ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ในที่ดีคือเรือนภพลาภะแต่ดาวศุกร์ธรรมชาติของดาวศุกร์เป็นธาตุน้ำ แต่เรือนภพลาภะมันคือธาตุไฟ ดังนั้นน้ำมันไม่ได้น้ำเย็นมันเป็นน้ำร้อนน้ำอุ่นก็ขึ้นอยู่กับภารกิจหน้าที่ของคุณหรือสภาพจิตใจของคุณแล้วล่ะว่าคุณใช้ชีวิตแบบร้อนมากๆหรือว่าร้อนปานกลางหรือว่าร้อนแบบนิดๆนะคะในเมื่อท่านอยู่ธาตุน้ำมัน ธาตุน้ำไปอยู่ในธาตุไฟมันจะทำให้มันกลายเป็นน้ำอุ่นน้ำร้อนร้อนมากร้อนน้อยอุ่นมากอุ่นน้อยก็ขึ้นอยู่กับ สภาพจิตของแต่ละบุคคลแต่ว่าในเมื่อท่านอยู่ในน้ำร้อน นะคะเราก็รู้นี่เรารู้ดวงแล้วนี่ เราโชคดีแล้วนี่เรารู้ดวงแล้วอะ เราจะร้อนขุ่นมัวแบบร้อนปุ๊บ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 ทำไมอะร้อยองศาเซลเซียสอย่างเงี้ย เออเราก็ระดับลดลงสิ มันคือ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่ได้ดั่งใจค่ะ พอไม่ได้ดั่งใจแล้วเราก็โมโห หรือธาตุไฟมันเป็นธาตุแห่งความ เร่งเร่งปฏิกิริยาให้เรากระฉับกระเฉงฮึกเหิมนู่นนี่นั่น เราเป็นธาตุไฟเย็นๆเอ้ยเราเป็นธาตุน้ำเย็นๆ เร่งเร้าในการหาเงินหาทองในการทำงานไหมในการนู่นนี่นั่นไหมในการที่จะทำให้ตัวเองประสบผลสำเร็จไหม ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่าน แล้วดาวเจ้าบ้านเรือนภพลาภะคือดาวอาทิตย์เข้าบ้านตนเองตั้งแต่วันที่สิบแปดสิงหาคมจนถึงสิ้นเดือนจริงๆท่านอยู่หนึ่งเดือนก็คือจนถึงวันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไฟมาแล้วค่ะก้อนเบ้อเริ่มเลยคราวนี้ <laughs> ก้อนเบ้อเริ่มเลย ธาตุไฟมันเข้ามาผ่านธาตุน้ำซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเอง ถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ในที่ดีแต่อย่าลืมว่าธาตุไฟอ่ะมันจะทำให้ธาตุน้ำอ่ะคุณภาพด้อยลง นะคะคุณภาพด้อยลง ดังนั้น ใครที่คาดหวังอะไรอยู่ ก็ขอให้ลดลดทอนทอนลง นะคะลดลดทอนทอนลง เดี๋ยวประมาณ เดือนกันยายน ซึ่งดาวศุกร์จะเข้าสู่ตรงนี้ธาตุน้ำไปลงธาตุน้ำแล้วดาวโชคของคุณอยู่จนถึงวันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเดี๋ยวไปรอต้นเดือนกันยายนนะคะ คำทำนายใน วันที่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคม วันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะคะ ดาวรายวันท่านเข้าสู่ราศีสิงห์ ก็คงจะเป็นโชคสำหรับใครบางคนที่ทำนายออกว่าเอ้ยใครที่กำลังเล่นหวยรวยเบอร์เสี่ยงโชคอยู่นะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์บวกบวกมากบวกน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคลบางขั้นอาจจะไม่บวกเลยนะคะ อย่าลืมว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินการทองความรักความสุขท่านเป็นธาตุน้ำแล้วไปอยู่ในธาตุไฟมันถูกเผาผลาญ ดังนั้นปริมาณน้ำมันจะน้อยลงโชคมันก็อาจจะน้อยลงเหลือวันที่สิบแปดดาวธาตุไฟตัวเบลอเข้ามาประชิดอีกก็คงจะร้อนรุ่มอยู่พอสมควรดังนั้นถ้าอาจารย์อลิสาบอกว่ามีโชคก็ขอให้เพลาๆนะคะ เผอิญไม่ได้ฟังคลิปนี้อีกตายตายละ <laughs> ไปฟังคลิป ที่บอกว่าจะมีโชคอ๋อไม่ได้ฟังตรงนี้อีกละ อ่ะก็ตัวใครตัวมันแต่ขออวยพรให้ทุกท่านมีโชคดี อ่าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดถือว่าเป็นวันดีนะคะคุณอาจจะได้รับบางสิ่งบางอย่างคือการได้รับไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเงินอาจจะเป็นคำชมก็ได้อาจจะเป็นสิ่งของก็ได้หรือบางท่านอาจจะเป็นสัตว์น่ารักน่ารักอะไรกันเนี่ย <laughs> เอออยู่ๆก็ มีคนซื้อให้หรืออยู่เราไปเจอสัตว์ที่น่ารักน่ารักก็เป็นโชคของเราละนะคะวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดขอให้เพลาๆบางสิ่งบางอย่างลงนะคะสภาวะการงานอาจจะต้องตึงเครียดหน่อยวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดเที่ยงจนถึงวันที่ยี่สิบสามเนี่ยค่ะ ก็ ภารกิจการงานบางสิ่งบางอย่างก็คงจะได้ทำ มีเกณฑ์ยุ่งวุ่นวาย หรือบางท่านที่รอตกงานแล้วรอเรียกสัมภาษณ์อยู่วันที่ยี่สิบเอ็ดเที่ยงจนถึงยี่สิบสามก็คงจะได้รับเรียกตัว วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยค่ะระวังระวังสภาพจิตของตนเองนะคะ ท่านที่รอผลอยู่สมมุติว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามโอ้ท่านมีงานเข้ามาแล้วก็หวังว่าเงินจะก้อนใหญ่วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าขอให้ลดระดับ ความต้องการของ บางสิ่งบางอย่างลงนะคะเพราะว่ามันได้นิดเดียว หรือใครทำงานทำงานหามรุ่งหามค่ำแล้วอู้นู่นนี่นั่นวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามทำงานหนักใช่ไหมก็กะว่ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเงินจะเข้ามันเข้านิดเดียว <laughs> มันเข้านิดเดียว หรือใครจะกู้หนี้ยืมสินอะไรก็แล้วแต่สมมุติว่าคุณมีปัญหาอยากยืมเงิน ห้าหมื่น สมมุติคุณอาจจะได้ ห้าพัน ก็ทำใจไว้หน่อยนะคะหรือใครไปขอกู้ยืมเงินใครสมมุติสมมุติสมมุติ คุณบอกว่าพี่โอนตังให้หน่อยพันนึงเขาอาจจะมีแค่สองร้อยอะไรประมาณนี้เขาก็ขอให้ทำใจกำขี้ดีกว่ากำตด อย่างนี้นะคะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็ถือว่ารายได้เข้าพอสมควร ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็คงจะมีกิจกรรมการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องภารกิจการงานการ connection การเชื่อมสัมพันธ์กับ บุคคลอื่นสถานการณ์อื่นสถานที่อื่นอย่างนี้ถ้าใครจะเดินทางถ้าใครจะ connection ก็ถือว่าเป็นวันดีก็คงจะได้รับการตอบรับที่ดีพอสมควรนะคะถ้าใครจะเซ็นสัญญาใครจะเดินทางเจรจาธุรกิจธุรกิจเช้าวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดได้เลยวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสภาวะการงานไม่ได้ดั่งใจค่ะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าไม่ได้ดั่งใจมันคงจะมีเรื่องมีกรรมเก่าในเรื่องของหน้าที่การงานไหมในเรื่องของครอบครัวไหมรถเรือบางคนมีปัญหาไหมยานพาหนะมีปัญหาไหมต้องแก้ต้องขัดต้องซ่อมไหมก็ยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะคะมีปัญหาวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยค่ะ ดาวมันชนกันหลายดาว นะคะดาวมันชนกันหลายดาวสำหรับใครที่ คนที่คึกคักเอาเอาคนที่คึกคักหน่อยก็คงจะกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วในการนู่นนี่นั่นอู้ปัญหาอุปสรรค หรือ บางคนก็คงจะกู้หนี้ยืมสินผ่านใครที่มีหนี้สินอยู่แล้วระวังระวังเจ้าหนี้โทรตามนะคะระวังเจ้าหนี้โทรตาม แล้วก็มีปัญหาขุ่นมัวในวงงานไหมใครที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็ยังต้องจัดการต้องเคลียร์ภาระกิจกรรมกิจการบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของครัวเรือนอยู่สำหรับใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาก็คงอาจจะทำข้อสอบหรืออะไรที่มันยุ่งยากปวดหัวเตรียมตัวไว้หน่อย ออกคลิปวันนี้สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่สามสิบเอ่อสามสิบกับสามสิบเอ็ดสิงหาคมถ้ามีเด็กนักเรียนมีเกณฑ์การสอบการแข่งขัน ครึ่งเดือนตอนนี้ตั้งใจอ่านหนังสือหน่อยนะคะลูก เวลาเข้าห้องสอบอุ้ยเวลาเข้าห้องสอบถ้า เจอข้อสอบที่ ตรงกับตามที่เราอ่านมาเนี่ยมันโคตรสุขใจเลยค่ะ มันโคตรสุขใจเลยวิชาชีวิตก็เช่นกัน วิชาชีวิตเหมือนเดะเหมือนที่เราเข้าห้องสอบเลยค่ะ ถ้าใคร เตรียมตัวดี แก้ปัญหาเก่ง ความสุขมันจะมาก ถึงแม้ว่าหลักพุทธครูบาอาจารย์บอกว่าโลกนี้มันไม่มีความสุขหรอก มันมีแต่ความทุกข์ ไอตอนที่เราสบายใจที่เราสุขเพราะอะไรเพราะตอนนั้นทุกข์มันน้อย ก็ไปเชื่อมสัมพันธ์กับอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้คืออะคืออริยสัจสี่คือทุกข์ ดังนั้นถ้าครูบาอาจารย์มา อธิบายความเพิ่มเติมบอกว่าโลกนี้มันไม่มีสุขมันก็ถูกของท่าน นะคะ แต่เราก็ชอบสุขกันไงยิ่งคุณเป็นคนลัคนาราศีตุลชอบหลั่นล้า มันเป็นสายสันติสุข กินเล่นเที่ยว ทรัพย์สินเงินทองประโลมตัว ถ้าใครสุขแบบอยากได้เครื่องเพชรแพรไหมทองคงทองคำจิวเวลรี่พอกตัว หรือบางคนก็ชอบทรัพย์สมบัติ คุณก็ชอบสุข ดังนั้น ถ้าถามว่าในวันที่สามสิบกับสามสิบเอ็ดซึ่งมีเรื่องเครียดเข้ามาเนี่ยค่ะ ถ้าแก้ปัญหาผ่านก็เหมือนสอบ แล้วเจอข้อสอบที่ ที่เราสอบได้เราก็จะสุขใจ ก็ขออวยพร ให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลมีความสุข เหมือนดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเทพีสันติภาพโลก อยู่ในตัวในตนของคุณอยู่เสมอ สมหวังนะคะ